เปิดวาร์ปศิตา ชู แฟนเก่ากัน นภัทรหลังตกเป็นข่าวถ่านไฟเก่าคุ จากประเด็นข่าวเมาส์เพจเจมอย108นะครับเผยว่าเมื่อคนเราเลิกกันแล้วการ move on ไม่ใช่เรื่องแปลก เช่นเดียวกับอดีตคนรักคู่หนึ่ง ในขณะที่ฝ่ายหญิงตัดบัวไม่เหลือใยมีหนุ่มใหม่มาจีบไม่ขาดสายและดูเหมือนว่าชีจะ move on ไม่รอแล้วนะ หลังจากที่ชีเปิดใจก็ตะลอนทัวร์กับแก๊งบอยแบนด์คาดว่าน่าจะกิ๊กกับหนุ่มในกลุ่มเพื่อนนั่นแหละ แต่ฝ่ายพระเอกก็ไม่น้อยหน้าติ่งสงสัยว่าฮีน่าจะกลับไปหากิ๊กเก่าสมัยละอ่อน ล่าสุดติ่งสงสัยทั้งคู่ไปหลั่นล้าทะเลด้วยกันแน่ๆ พระเอกลงสตอรี่ ฝ่ายน้องนีลง IG ในเวลาถัดมาภาพเดียวกันสถานที่เดียวกัน แค่ไม่ได้ถ่ายคู่กันแค่นั้น ดูท่าน่าจะ save ตัวเองเพราะคงกลัวคนจะมารู้ว่ามี something กูละงงวนกันไปวนกันมาเพราะน้องนีเก่าแก่ของพระเอกเนี่ย ก็เคยพบปะกับนางเอกตอนนางเอกเป็นแฟนพระเอกมาก่อน คือถ้าต่างฝ่ายต่างมีใครแล้วจริงๆเราก็ควรดีใจอ่ะ ดีกว่ากูที่ไม่มีใครไม่มีเลย ภายหลังคอมเมนต์ชาวเน็ตนั้นครับเพ่งเล็งไปที่ศิตา ชูหรือสิตาชุติภาวรการแฟนเก่าของหนุ่มกัน นภัทรที่ว่ากันว่าเป็นสาวสวยเรียนเก่งดีกรีจบเมืองนอกประเทศออสเตรเลีย มีผลงานละครเวทีเรื่องหยุดภพ และคนขับรถหรือไดเวอร์ทั้งยังมีผลงานละครเรื่องมาตุภูมิแห่งหัวใจและมาฮีโร่วีรบุรุษสุดที่รัก นอกจากนี้นั้นเธอยังได้เปิดธุรกิจส่วนตัวเป็นแบรนด์เสื้อผ้าให้เช่าชื่อว่า BCHU Runway โดย อินสตาแกรม ของเธอครับมีชื่อว่าศิตา ชูเอางานนี้ครับจริงแท้แน่นอนแค่ไหน เราก็ต้องติดตามกันต่อไปแล้วล่ะครับ เป็นอีกหนึ่งช่องทางข่าวบันเทิงครับที่คุณจะสามารถติดตาม และอัปเดตข่าวสารไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับ อย่าลืมกดติดตามชม super star dara แล้วก็อย่าลืมเข้ามาติชมหรือคอมเมนต์มาร่วมแชร์ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยครับ ที่สำคัญครับต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆด้วยครับ ที่เสียสละเวลาในการติดตามรับชมรับฟังกันด้วยนะครับ